โอ้ยพ่อหนูก็เปลี่ยนเป็นมันยิงแล้วเด้จ้า
เอ้า แล้วมึงเปลี่ยนตั้งแต่เบื่อเหิงนี่
เอาก็เปลี่ยนตั้งแต่ ถือกระสุนปืนใหญ่ยิงเขา
จุนพูน
จุนพูนจุนพูนจุนพูนสมุนองตรงจุนพูนสมุนองตรงนวลน้องจะสิไปไสล่ะหน้าตาสมงามคักแท้หน้าตาสมงามคักแท้สิบอกอีแม่ไอ้นั่นไปขอสิบอกอีแม่ไอ้นั่นไปขอ เฮ้ยงามหลาย
เขาเลิกกันแล้ว เขาบ่เลิก
บ่เลิกได้ไหนเขามีสาวแพทย์แล้วนี่
บ่ได้สามแพทย์แต่คุณก็บอกโทษเอาโทษจับมือไว้อย่าปล่อยมือเนี่ยจับมือไว้
บ่ได้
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 สามแพทย์กับคุณโทษ
โอ้ยจูนพูนอย่าไปอดซ่อนท่อมเถอะของแค่ยินน้ำอายเพี่ยโอ้ย
โอ้ยปากเพี้ยว มึงมาพี่มึงต้องไปอยู่กับเขามานี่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 มาพี่
เจ้า แล้วแม่นสูสิอุ้มรูปอุ้มรูปนี่อย่างปันว่าล่มหัวกุดกูเราสิเป็นสารบาด โอ้ยเสียการเสียงานกูเบิดใช้ระบักต้นกับสาวแพน เอาไปไล่สด
บ่ได้ข่อยก็บอกว่าบ่ได้ขั้นเจ้าอยากสิไล่สดนี่ไปไล่สดเองไปขายเองห้ามเอาสาวแพทย์ไป
ไล่เองกันบ่
แม่นเจ้าไปไล่สดกับสาวแพทย์เลยเท่าๆจังสิข่อยบ่หึง
โอ้โหไปกันห่อเจ้าเล่า ไล่สด
สวัสดีจ้าสุภสุคนพอกับสาวแพนไลฟ์สดอีกแล้วเด้อจ้าแล้วมื้อนี้สาวแพนกับมีไก่ตีมาขายให้กับสุขคนเลยเด้อจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งชมหน้ากันเลยดีกว่าเชิญเลยจ้า นี่ไก่ตีตอนนี้ซื้อว่าอหยังจ้า
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเล่าครับ
ซื้อว่าเจ้าเล่าเด้อจ้า แล้วตำนานของเพิ่นถึงมีมาจากไหนเนี่ยจ้า
ส่วนเจ้าเล่านี่เป็นไก่สายพันธุ์ดีครับ
อ่ะเจ้าเล่นเกมนี้คือกันเตะ
แมน
คอยก็เล่นคือกันเด้
ฮะเล่นคือกันบ่
แมน ได้หลายบ่นี่
เฮ้ยกับพ่อได้ใส่อยู่เด้
บ่ โอ้เกมนี้ก็ม่วน อันนี้ก็ดี
เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้เงินใส่เลยนี่
แม่นบ่ บ่ค่อยจะได้เด้อนี่ เฮาบ่ค่อยมากันนำปานใดครับ
เจ้าของ
อิหยัง
ไปน้ำเขาแน่
ไปไสเดี๋ยวนี้เฮาเล่นอยู่นี่
ไปน้ำเขาสนใจเขาแน่
อย่ามาไกลเฮาเหม็นบูดไป
จะพี่เหม็นบูด
โอ้ ไปไกลๆบึ้งมึงกันเนี่ยอันนี้ดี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 
เฮ้ย ดี นี่
โอ้โห อันนี้ดีป่ะ
ดี นี่ได้อันนี้เดี๋ยวพาไปเลี้ยงเขาเลย
แท้วะ
แท้
เด้ หามขึ้นคำเด้อ
เฮ้ยบ่ขึ้นหรอก
ถ้าเขาได้เขาเสียงขึ้น
เฮ้ยถ้าตามมาเลยได้แน่นะ
อ้าวแพน บ่ได้ไปกับแต่แวดติ
ค่อยไปตลาดเฮาก็มาบ่ได้ไปกับเพิ่นเด้
เอาเนี่ยโทรไปตั้งหลายสายก็บ่รับแม่
เฮ้ยแต่นี่มันก็เดึกแล้วเด้เพิ่นสิไปไสได้คนในหมู่บ้านเฮาเพิ่นก็บ่ได้รู้จักไผ
อ๋อ รู้จักผู้หนึ่ง
ผู้ใดล่ะ
ชื่อไอ้ต้น
ไอ้ต้น
แม่น
เพิ่นสิไปรู้จักกันได้จั่งใด
เห็นนั่งเล่นโทรศัพท์นำกันอยู่
อ๋อบ่คันซั้นเดี๋ยวข้อยลองโทรหาพ่อใหญ่เติมเบิ่งเด้อ
โอ้โทรเลยโทรเลย
โอ้ยมันเบิ่งหยังเนี่ยพ่อใหญ่
โอ้ยมึงจะพูดจากไหลมึงก็เล่นกับมึงไปที่เนาะ
เด่นไผเด่นมัน เบอร์ผู้ใดอ่ะ
สาวแพนโทรมาสงสัยสิขายได้แล้ว
ว่าโอ้ย
ฮัลโหลพ่อใหญ่เติม
ว่าไงสาวแพน
ไอ้ต้นอยู่บ้านบ่จ้า
เอ้ยโทรหาต้นบ่ อ๋อนี่สงสัยสิสนใจลูกไส้พ่อแล้วเป็นบ่
พ่อบ่แม่นจั่งซั้นจ้าคือว่าไอ้แต่แวดน่ะเลาหายไปแต่ผู้เดียวที่เลารู้จักในหมู่บ้านเฮาน่ะก็คือไอ้ต้นข้อยก็เลยสิถามว่าเพิ่นอยู่นำกันบ่
โอ้บ่เห็นแต่กันกระไดบ่เห็นบ่เห็น
คือซั้นอันพ่อใหญ่ซอยโทรหาให้ข้อยแหน่ได้บ่จ้า
จังซั่นเดี๋ยวพ่อใหญ่สิโทรหาบักต้นเบิ่งเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ซ้ำนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะ มันคือบ่รับสายว่ะ
เอ้าเติมตอนนั้น
สาวแพนเป็นไดล่ะเห็นบ่
บ่เห็นคือกันล่ะพ่อใหญ่
นี่ก็หาเบิดทีบแล้วเด้นี่ก็ได้
เออพงน้ำปลาก็บ่มีหา
สิพากันไปอยู่ไส
แม่น
เออพ่อใหญ่เติมแล้วมันย่ามที่ไอ้ต้นแล้วหาฟิวเขียนแบบน่ะแล้วไปหาอยู่ไส
เขียนแบบบ่ อ๋อ มันมักไปอยู่พุ่นเด้อหม่องลงหน้าป่ากล้วยพุ่น
บ่คันซั่นเฮาลองไปหาเพิ่นอยู่หั่นบ่
เอาซั่นบ่
จ้าปะ
ลองไปเบิ่งด้วย
ไป
ไป
ลองไป
มาทางพี่ทางพี่ทางพี่
ต้น
บักต้น
บักต้น
ก็ดีแล้วลงหน้าเลย
เฮ้ยพ่อใหญ่
ไม่แม่นหยังล่ะ
แม่นผู้ใดอยู่นั่นน่ะออกมาเลยมาเศร้าปืนยิงเลย
เดี๋ยวพ่อ คอยเองจะพ่อ
เอาบักต้นมึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่เนี่ย
ไปว่า หาดินสอเขียนแบบจ้า
หาดินสอเขียนแบบ
เอาล่ะไอ้ต้นไอ้เห็นไอ้แต่แวดบ่
อยู่นี่จ้า
เจ้าของคือมาอยู่นี่
ก็ซอยอายเขาหาดินสอเขียนแบบน่ะ
อ้าวแล้วพ่อเวลาอีซอเขียนแบบอ่ะ
กะว่าพอนะจ๊ะพอแต่ กระสุนดินดำนะจ๊ะ
กระสุน
ดินดำ
มันหยัง
กะกระสุนดินดำที่เขาไว้ใช้ในปืนใหญ่เด้
ปืนใหญ่
โอ้ ปืนใหญ่คือพอแสดงว่าสูมีหยังกันแล้วบ่นี่
กระสุนเบิร์ดแม็กเลยจ้ะกระสุนเบิร์ดแม็กเลยจ้ะ
เจ้าของที่จะสีกระเป๋า เราบ่ได้เราบ่ได้
กูก็รับบ่ได้
เอ้าก็พ่อบอกว่าพ่ออยากได้สะใภ้บ่แม่นบ่
โอ้ยมึงเสียวท้องนี่มาเป็นเมียมันสิเฮ็ดหยังเป็น
โอ้ยพ่อหนูก็เปลี่ยนเป็นมันยิงแล้วเด้จ้า
เอ้า แล้วมึงเปลี่ยนตั้งแต่เบื่อนี่
เอาก็เปลี่ยนตั้งแต่ ถือกระสุนปืนใหญ่ยิงเขา
พ่อเหรอจ้ะ
ทางประตูเมืองละจ้า
โอ้ย ถือกระสุนปืนใหญ่ถล่มโอ้ย
สาวแม่ สาวแม่ต้องรับผิดชอบนะสาวแม่ต้องรับผิดชอบ
ข่อยจะรับผิดชอบไปยังบ่เกี่ยวกับข่อยบ่เกี่ยว
ต้องเกี่ยว
บ่เกี่ยวเกี่ยวบ่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวบ่เป็น
โอ้ยสาวแพนเดี๋ยวเอ่ยสอนเที่ยว